อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน
นี่ไอ้แป๋ง
ครับพี่
นี่แกหิวมากเลยไง สั่งไข่ดาวตั้งห้าฟอง
ไม่ได้หิวครับ แป๋งจะเอาไข่ขาวมามาร์กหน้า
ฮะ
ก็แป๋งก็ได้สูตรมาเขาบอกให้เอาไข่ขาวเนี่ยมาร์กหน้าลดสิวได้ แป๋งก็รวมเป็นสิวแบบน้องเฌอนะครับ
โอ้ยเขาให้เอาไข่ขาวที่เป็นไข่ดิบไม่ใช่ไข่สุกแบบนี้ไอ้แป๋ง
เอาก็ไข่ดิบมันกินไม่ได้แต่ไข่ดาวเนี่ยกินได้นะครับ มาร์กเสร็จกินต่อได้เลย <laughs> พี่ลี่ลองกินกับแป๋งนะครับ
เชิญลองไปคนเดียวเลยจ้ะ
นี่นี่นี่
โอ้ยนี่แป๋ง โอ้ยนี่เชิญแกตามสบายเลยนะจะเอาไข่ดาวไข่ห่านไข่หงส์อะไรก็แล้วแต่แกเลยไปเราเสียเวลา
ไข่นกกระจอกเทศ <laughs> ใหญ่เท่าหน้าแป๋งเลย
โอ้โหดิดนะโตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วยังจะแย่งข้าวเด็กกินอีกเหรอนะ
โอ้ยใจเย็นๆก่อนค่ะพี่ลี่ณเด่นไม่ได้แย่งข้าวเชอกินค่ะแต่ว่าเชอให้ณเด่นช่วยกินนะคะ
เอ้า
เออทีหลังจะว่าอะไรนะถามซะก่อน
จ้า แล้วทำไมต้องให้ณเด่นช่วยกินด้วยอะคะนี่พี่ลี่ตั้งใจทำข้าวหมูทอดให้เชอเลยนะ
ก็พอเชอไปอ่านเจอว่าของทอดเนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุของสิวเชอก็เลยไม่กินดีกว่าค่ะแล้วเมื่อคืนนะคะสิวเชอเพิ่มขึ้นอีกสองเม็ดเลยค่ะ
โอ้โหนี่นี่นี่ถ้ามันขึ้นเยอะขนาดนี้นะนะว่าหาประโยชน์จากสิวไหม เอ้าก็โทรตามหาพี่ไรไงให้มันนับสิวแล้วตีเลขเป็นหวย
โอ้ยเชอไม่ตลกนะคะณเด่นเชอยิ่งเครียดๆอยู่อะค่ะกว่าจะหาเงินไปหาหมอสิวได้อะก็ไม่รู้ว่าสิวมันจะขึ้นเยอะอีกเท่าไหร่พี่วินก็ไม่ช่วยโชว์เลยอะค่ะ
โอ้โห
ก็น้าบอกแล้วไงจ๊ะ ว่าน้องเชอน่ะไม่ได้มีพี่ชายคนเดียวนะจ๊ะนะจ๊ะ
น้าไรบอกพี่หมดแล้วนะคะลูก ว่าหนูกำลังเครียดเรื่องสิวอยู่ทำไมหนูไม่ยอมบอกพี่คะ
ก็เชอกลัวว่าถ้าเชอบอกพี่เอิร์ธเดี๋ยวพี่เอิร์ธก็บ่นเชอค่ะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสอบไม่อยากให้เชอสนใจเรื่องอะไรมากกว่าสอบ
แล้วมันจริงไหมคะ
นี่พูดไม่มีผิด
นะบอกพี่เอิร์ธจนได้นะนะเห็นไหมเนี่ยว่าพี่น้องเขาทะเลาะกันเลยอ่ะ
ก็พี่อยากให้หนูมีสมาธิในการเตรียมสอบนะคะลูกไปค่ะกลับบ้าน
แต่เชออ่านครบทุกวิชาแล้วนะคะ
กลับบ้านเดี๋ยวนี้
น้องเอิร์ธ
มาแล้วไง
เอิร์ธ น้องเชออุ้ยตายแล้ว
เชอไหวไหม
น้องน้องเอิร์ธจ๋า น้องเอิร์ธค่อยๆคุยกับน้องนะจ๊ะนะจ๊ะ
โอ้ย
จัดการเลย
ไม่ทันแล้ว
เออ
แหมนี่แหละนะเขาเรียกว่าแก่ไม่อยู่ส่วนแก่ชอบไปยุ่งกับเรื่องวัยรุ่นเป็นไงเขาเดือดร้อนเลยไหม
อุ้ยตบปากแตกเลยที่ฉันทำไปอะก็เพราะว่าเป็นห่วงน้องนะ
วอร์มร่างกายกันหน่อยผมมีเพลงให้
น้องซัน นี่ พี่ไปชงน้ำหวานมาให้แล้วค่ะ อ่ะ รีบๆดื่ม จะได้มีแรง โอ้เดี๋ยว ขอชิมก่อน ว่าหวานพอไหม อืม อืม หรือจะเติมอีกหน่อยดีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคแล้วนะ เติมหน่อยดีกว่า
โอ้ย นี่พี่เมื่อวานเนี่ยก็แม่ผมกินอะไรแล้ววันนี้จะแย่งผมกินอีกเหรอ
ค่ะ นี่มีแรงโวยขนาดนี้นะคะ ก็ต้องมีแรงแคสงานนะ เข้าใจไหม กินกินเข้าไป
แรงอ่ะไม่ค่อยกลับมาเลยพี่ ไม่รู้ว่าจะ สู้คนนั้นได้เปล่า
นั่นแหละค่ะ ไม่ต้องบ่นแล้ว กินเข้าไปเนี่ย ไก่นี่เร็วๆสั้น
เชิญครับคุณหน่อยครับ นี่น้องบอมครับคนเขียนสคริปต์ที่พี่หน่อยชอบนะครับ บอกเลยว่าคนนี้มือหนึ่งของบริษัทเราเลยนะครับ ถ้ามีงานไหนเรียกใช้ได้เลยนะครับ
เชื่อ อวยกันเข้าไป มีแต่ไอ้บอมเนี่ยดีอยู่คนเดียว เฮ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโดนเท้านะ
ไอ้หอย
โอ้ยเจ็บมาอุ้ย
มานั่งขี้เกียจอะไรตรงนี้ฮะ ลุกขึ้นมาได้แล้วลูกค้าเขาจะแคสงานแล้วเนี่ยลูกค้ามาแล้วลุก
อุ้ย เจ็บยังไม่สนใจเลย มองอะไรแล้วอุ้ย อย่างที่เห็นนะครับว่าสินค้าของเราเนี่ยคือเบอร์เกอร์อกไก่ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าอยากเห็นว่าเรากินเบอร์เกอร์ไปด้วยแต่ก็พร้อมที่จะดูแลร่างกายไปด้วยเพราะฉะนั้นซีนนี้ผมอยากได้แบบแข็งแรงบึกบึนเต็มที่
โอเคครับ
อ่ะทีมงานเอาของเข้ามาแจกเลย มามาเร็วมาเร็ว พร้อมครับ พร้อมแล้วมั้ง พร้อมแล้วโว้ย
ฮะ
อ๋อผมบอกว่าพร้อมแล้วครับ
โอเค อ่าพร้อมแล้วอ่าออกมาสิ เออยืนทำไมอ่ะ พร้อมนะครับ ห้าสี่สามสอง action ดี ดี สวยมากนี่โอเคไหมครับ
ได้
อืม นี่ก็จะบึกบึน อืม อืม
ขอพลังแห่งเบอร์เกอร์อกไก่ จงสถิตอยู่กับข้า
คนที่สามนี่ดูมีความพยายามดีนะคะ
สิตายค่ากองมาเนาะ เงยหน้ามองกล้องหน่อยเงยหน้ามองกล้องหน่อยอ่าสวย
ทำไมคนนั้นแขนสั่นจังคะ
เออ ไม่ได้สั่นนะคะเขากำลังตีปีกโชว์ค่ะให้รู้ว่าเป็นเบอร์เกอร์ไก่ อันนี้ที่ผ่าน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะสมมุติว่าพี่พอลล่าเป็นนางเอกแล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ย ยกในแบบแบบของของตัวเองได้เลย
ได้ค่ะ
อ่ะ
โอเคโอเคโอเคเปลี่ยนได้ โอเค
เอาขาขวามาก่อน ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องซันต้องเอาสองขาต้องเอาสองขา
แป๊บนึงนะ
พี่บอกแล้ว
ไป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 
ไม่มีแล้วเบอร์เกอร์
เล่นต่อไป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 
เอาเบอร์เกอร์
อุ้ยน้องซันไม่อุ้ยน้องเลย ลากมันอุ้มสิน้องซัน
สู้สู้พร้อมกันหนึ่งสองสาม
สู้น้องซัน
นั่นน่ะนี่เออ ไป
ไปไปไป
น้องซันพี่ขอเถอะ
เฮ้ย
อืม